I'm the good boy.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่าน ด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ
Don't believe Shiro.
ช่อง IPhuzing เหมือนเดิมนะครับผม
When it comes to the Garcias,
นี่ครับผมโอเคนะครับ วันนี้ตามปกคลิปเลยมีเสื้อมาใหม่ มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อมีการรีรอและรอรีเสียเวลา 84%ว่ะทุกท่าน โอเค เดี๋ยวสลับดีกว่านะ นี่ผมชอบชุดนี้มากเลย ชุดมอริชี่นะครับผม มอริชี่อยู่ทุกที่จริงๆ อยู่ในเกม Free Fire ก็อยู่นะครับ ใน skin รถอย่างฟรีแล้วนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เรามารีวิวชุด มาจัดเดี๋ยวไม่ใช่รีวิวเรามาจัดชุดวินมอไซค์ดีกว่านะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนการรับนะครับ ก็คือต้องซื้อของอะไรก็ได้ในร้านค้านะครับ50 เพชรนี่ครับ ก็จะได้ชุดนี้เลยโคตรเฟี้ยวดูดิ วินมอไซค์ผมบอกเลยโคตรเฟี้ยว แต่ผมดูก่อนว่าผมจะซื้อชุดอะไรดีครับ เพื่อให้มันครบ 50 เพชรแล้วก็จะไปซื้อชุดวินเนาะโอเคนะครับผมดูกันว่าซื้ออะไรนะครับ ท่าหรือเปล่าวะท่าเขาเท่นะ ดูดิท่าเต้นอึ๊บตึ๊บดึมดึมดึม <laughs> อย่างเฟี้ยวครับ 17 เพชรเองนะครับเพื่อนๆ หรือว่าซื้อไอวอลดีอู้ไอวอลนี้สวยอ่ะ ผมยังไม่มีเลยงั้นซื้อไอวอลดีกว่าเนาะ จัดไปเลยครับทุกท่าน นี่70 กว่าเพชรเองเพราะผมได้ 84%ครับ ก็เลยลดเยอะนิดนึง ต่อไปก็วินมอไซค์สิ่งที่ผมชอบมากเลย โคตรสวยชุดเนี้ย ผมบอกเลยใครไม่มีนี่คือพลาดแล้วนะครับผมต้องรีบไปจัดแล้วนะครับ คือของเข้าวันที่ 21 นะครับ วันอาทิตย์นะ ตอน นี้คืออัดตอนตี
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
2เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ลงเลยเดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้7 โมงเช้านะครับ โอเค สู้ขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับผม มาแต่งตัวสักหน่อย โอเค ใส่หมวกเหรอ
Don't believe Shiro.
หมวกก็เฟี้ยวนะ
When it comes to
วินมอไซค์ต้องใส่หมวกนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคแล้วเขาจะแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูว่าชุดจะมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าชุดนิดนึง นี่นะครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะ ครับ ชุดผมโคตร
Don't believe Shiro.
เฟี้ยว เป็นไงล่ะเกงลายสกอตสีเขียว
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นหมวด 4v4 เลยนะครับ ไป let's go มาโอเคนะครับผมก็ชุดวินมอไซค์ก็ประมาณนี้นะครับ หมุนรอบๆไปดูเนาะนี่ปุ้งนะครับ โชว์ skill สักหน่อยนะครับผมมารู้กันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ เกมนี้คือมาดู คือผมมาดูให้ดูความสวยของชุดเฉยๆนะครับ ไม่ได้โชว์ความเทพความอะไรเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเรียบร้อยครับดาวหนึ่งนะครับ มาสิมาสิเอ้ยเอ้าโดนยิงซะงั้นเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนเรียบร้อยโดนซ้ำโอ้โหเพื่อน โอ้โห เพื่อนเรานะครับผมมากับเพื่อนเราเรียบร้อย โดนก็จิลุมระยำเลยเอ้าแบตเตือน <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ทีมเขานำไปก่อน 1-0 นะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมมากับวินมอไซค์ผมว่าวินมอไซค์มันฮึกเหิมอยู่แล้ว ผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วเกมนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ นี่จะเต้นโชว์เลยแล้วกันนี่เต้นเรามีพลังนะครับผม โอเค มาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงจะชนะหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมได้หยิบ Desert มาแล้วผมบอกเลย โอกาสชนะนี่คือ
skill cooldown อยู่
90% แล้วถ้าผมได้หยิบ Desert นะครับ <laughs> มาครับวิ่งไปขวาบนนะครับผมมาดูว่าจะเจอคนหรือเปล่านะครับ มีสาวตามด้วยนะครับสาวเสื้อฟ้านะครับผมโอเคทีมเขามาแล้วแอบสักนิดนึงแอบสักนิดนึงเอาเสื้อฟ้าโดนยิงแล้วแต่เขายังไม่เห็นเราโป้งโป้งไปหนึ่งนัดโอ้ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ อยู่ข้างล่างเหรอเฮ้ยเพื่อนเราดาว ไอ้กอจิยิงเพื่อนเราทำไมไอ้กอจิไอ้กอจิไอ้กอจิเสื้อขาวมาเอ้ยเสื้อขาวดาวเสื้อขาวดาวไอ้กอจิไอ้กอจิอ๋อไอ้กอจิดาวแล้วจะชุบเพื่อนกัน ตอนนี้ทีมเขาเหลือ2นะครับเพื่อนๆอยู่ข้างล่าง ทีมเราก็เหลือ1นะครับอยู่ข้างล่าง
พบศัตรูแล้ว
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง หักขวาไปโป้งเต็มหัวไปสิ520อยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอ้า หลบไม่พ้นน่ะเขายิงเราได้อะ โอเคเพื่อนเราชนะนะครับ เกมนี้ก็จบไป 1-1 ครับผม
ขอบคุณนะ
ไข่ <laughs> ไข่อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านเองนะครับผมชื่อผมเองนะครับโคตรเฟี้ยว โอเคนะครับตานี้ มาเจอกันที่อะไรวะเนี่ยแมปอะไรทะเลทรายเนาะ
ขอบคุณนะ
ข้างในเป็นแบบทะเลทรายหมดแหละ โอเคมีเพื่อนแจกลูกซองด้วยนะครับผมเขาไม่ได้แจกหรอกเขาทิ้งนะครับ โอ้แต่เฟี้ยวจริงนะบอกเลยชุดนี้เฟี้ยวจริงนะครับผม ไม่จัดคือทุกคนพลาดแล้วนะครับผม ไม่กี่บาทเองเนาะ เพื่อนๆนะครับสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาแชร์กันได้นะครับผม โอเคไป let's go let's go วันนี้ตรงไปเลยมีคนมานะครับ โอเค ขอหลบตรงนี้สักนิดนึงขอหลบตรงนี้สักนิดนึง มันอยู่ตรงไหนเอ่ยมันมาแล้วไอ้วอลเป็นหนึ่งตู้ โอ้ยโอ้ยมันจะมาชาร์จป่ะขออนุญาตวิ่งเข้าบ้านดีกว่าไปไปเพื่อนเพื่อนโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย หลบแป๊บหลบแป๊บ หน้าต่างไม่มีนี่หว่า โอเคมาสิ มาสิมาสิ ตอนนี้ผมอยากไปก๊อตจิอ๋อก๊อตจิก๊อตจิโดนลูกซองไปสิก๊อตจิโดนลูกซองไปสิ โอ้โหก๊อตจิโดนลูกซองไปสิบอกเลยหลังขาดอะเจอช็อตนี้ชนะแล้ว เอามันง่ายแท้ว่ะ เพื่อนเรามีแต่คนโหดเลยครับ ชิวจัดเลยนะเกมนี้ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะผมไปรีวิว ปืนอักนะครับปืนอักรีแพทใหม่บอกเลยโคตรโกงครับ
ขอกระสุนหน่อย
แต่ผมใส่ชุดวินมอไซค์ไปเลย
ของอยู่นี่
ชุดวินมอเตอร์ไซค์อย่างโกงอ่ะ ไม่ใช่ มันไม่ได้โกงอะไรหรอกพูดผิด อักนะครับ อักนี่คือมี stack เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเพื่อนๆ บอกเลยโคตรโกงนะครับ ยิ่งบวกกับ skill ลั่น2เข้าไปผมบอกเลย โกงมากๆครับ มาต่อกันต่อเลย มีสาวโดดขึ้นมาพร้อมเรานะครับ M8 ไปไง ลากกันไป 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 ลากกันไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ เหมือนเพื่อนสีม่วงน่าจะบวกอยู่นะครับผม ไป let's go เพื่อน เอ้า นี่ไง นี่ไง มาล่อหลังเพื่อนเราแล้ว ตุ้ม ตุ้ม เอ้า ไม่ตายเฉย โอ้ย เพื่อนได้คิวเลย เราไม่ได้คิวเลย นี่ไง นี่ไง ก็จิ ก็จิเหรอ โดนงัดหัวไปสิ แดง2เม็ดก็ล่วงแล้ว ก็จิอ่ะ จะแข็งแค่ไหน โอเคครับผม ชนะแล้ว 3-1 ไว้ชิวแต่ว่า เกมนี้ชิวมากเลยครับเพื่อนๆ มานะครับผม เจอที่กรงเล็บไดโนเสาร์ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะ ระเบิดแช่แข็งเหรอ มีรองเท้าอะไรด้วย โอ้ยไม่ได้เล่นนานนะ 4v4 อ่ะ มันคืออะไรครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ มันคือรองเท้าอะไร ขายได้ด้วยอ่ะ ขายได้ด้วย แล้วแถมซื้อใหม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นไปกับโครงกระดูกไดโนเสาร์อันนี้เลยนะครับผม แมมมอสดิ มันใช่ไหม มันเป็นซี่โครงแมมมอส แมมมอสนะครับ เพราะว่าใน map เขียน เจอหนึ่งตัว ไอ้บอลไปก่อนนะครับ เอ้ยโดนหัวไปแล้ว ล่วงหนึ่งนะครับ ล่วงหนึ่ง มา ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ซ้ายยิงอ่ะเพื่อน ชุบกันเพื่อน ชุบเลยเพื่อน โอเค สวยงามเลยเพื่อน ปั๊มยาก่อนนะครับ ปั๊มยาก่อน ตอนนี้นำ 3-1 นะครับ ไม่กลัวครับ ถึงเขาชนะเกมนี้ผมก็ไม่กลัวนะครับ เพราะเพื่อนเราโหด เราไม่โหดหรอก แต่เพื่อนเราโหด เอ้า มาตอนไหนมัวแต่พูด โอ้โห เสียระบบเลยอย่างนี้ เรียบร้อยเขาซ้ำผมเลย มาครับดูสเต็ปเพื่อนเราดู เพื่อนเราจะโหดแค่ไหนนะครับ เสื้อสาวเสื้อฟ้านะครับผม โอ้ยสเต็ปหลบดีเนี่ย สแนปยิงอ่ะ ดูอีกคนนึง ปึ้ง ปึ้ง ไม่ตายนะครับ ดูสาวเสื้อฟ้าต่อดีกว่า ยิงระเบิดไปแล้วด้วย เรียบร้อย สแนปยิงสวยงามนะครับ โอ้โห สาวเสื้อฟ้าเล่นดีว่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สเต็ปดี สเต็ปดี ดีหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อย สาวเสื้อฟ้าเหมาหมดเลยนะครับเพื่อนๆ บูย่าเลยเกมนี้ เอามาเต้น โอ้โห ขนาดผมดาวผมยังได้ MVP เลย ผมไม่รู้ว่าผมได้ยังไงนะเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม โอเคเลย สวยงามเลยนะครับ มาดูชุดเรา ผมบอกเลยชุดสวยมากนะครับ ต้องจัดแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่จัดคือถือว่าพลาดนะครับ โอเคครับ นี่ก็ฝากแคนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ แคนมาแตวเองนะครับ นี่ครับ ID แคนนะครับผม เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถแอดมาได้นะครับผม แอดมาผมก็จะรับนะครับ ไม่จำกัดเวลนะครับผม เข้าได้หมดนะครับ แคนผมเข้าฟรี โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วย บ๊ายบาย let's go.